สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มองโลกแบบวิกรมวันนี้เราอยากจะมาคุยเรื่องของอินเดียในยุคการปกครองของอังกฤษนะครับ การเจริญรุ่งเรือง ความสามารถในการพัฒนาประเทศ ในภูมิภาคนี้นะครับเราคงจะเห็นว่าทุกประเทศนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย หลังจากที่ ได้มีการปกครองของตะวันตก แต่ประเทศซึ่งได้สร้างความเจริญ แล้วก็สร้างความสามารถในการพัฒนาเศรษฐกิจ ให้กับทุกๆประเทศที่ตัวเองไปยึดครองอยู่นั้นก็คงจะเป็นอังกฤษแหละครับ ชาวอังกฤษนั้นไปที่ไหนก็มักจะไปสร้างโรงเรียนถนนหนทาง ไปรษณีย์รถไฟ สารพัดอย่างที่เป็นระบบสาธารณูปโภคล่ะครับ ในเรื่องของผลประโยชน์นั้นก็คงจะเห็นได้นะครับว่าหลังจากที่อังกฤษเข้าไปปกครองอินเดียจักรวรรดินิยม ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคตรงนี้ก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ของการพัฒนาประเทศ ในวันนี้หลังจากปี 1947 จนถึงวันนี้แล้ว สิ่งเหล่านั้นก็ยังอยู่ได้ดีแล้วก็ยังสะท้อนให้เห็นได้นะครับว่าในยุคที่ อินเดียรุ่งเรืองภายใต้การปกครองของอังกฤษนั้น สิ่งก่อสร้างเหล่านี้สามารถบ่งบอกได้นะครับถึงความยิ่งใหญ่ทางด้านเศรษฐกิจในยุคนั้น มากมายเลยทีเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในอินเดียนั้น ก็ถือว่าเป็นผลงาน ของชาวอังกฤษล่ะครับ และในระหว่างนั้นก็เกิดเรียกว่าคนที่มาต่อต้าน แล้วก็เรียกร้องเอกราชก็คือมหาตมะคานธี ที่จริงจะว่าไปแล้วนะครับก่อนที่จะเกิดมหาตมะคานธีนั้น อินเดียนั้นได้ถูกปกครองโดยอังกฤษอย่างเป็นล่ำเป็นสันเลยทีเดียว ขนาดควีนวิกตอเรียนั้นดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระราชินีของอินเดียเลยทีเดียว อันนั้นก็แสดงถึงการบริหารของอังกฤษนะครับว่า มีผู้นำ ที่เป็นราชินีของอังกฤษนั้น ปกครองอังกฤษและประเทศอังกฤษไปยึดครองประเทศไหนในโลกนี้ก็แล้วแต่ประมุข ของ อาณานิคมของอังกฤษนั้นก็จะใช้พระราชินีของอังกฤษเป็นประมุขนั่นเอง ฉะนั้น เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับว่าการที่อังกฤษปกครองอินเดียควบคุมอินเดีย ได้อย่างเบ็ดเสร็จนั้นสุดท้าย ก็ปรากฏว่าถูกชายคนหนึ่งชื่อมหาตมะคานธีนั้นได้เรียกร้องแล้วก็ต่อสู้จนกระทั่งได้รับเอกราช โดยไม่มีการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์อะไรแต่ใช้ความอดทน ใช้ระบบที่เรียกว่าอหิงสานั้นมาต่อสู้กับรัฐบาลอังกฤษในยุคนั้น